งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญ ก็คือว่า ครูจะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ความร่ำรวย หรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญจะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานแก่ครูอาวุโส เก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก
เมื่อถึงวันเวลาฟ้าก็เปลี่ยน การเกษียณเวียนมาน่าใจหาย ต้องอำลาจากกันแสนเสียดาย แต่สายใยความผูกพันยังมั่นคง คุณความดีประจักษ์เป็นหลักฐาน ตรากตรำงานอย่างซื่อสัตย์มิไหลหลง พัฒนาชาติไทยให้ยืนยง เกียรติดำรงก้องปรากฏมิวางวาย ระยะทางจักเป็นเครื่องพิสูจน์ม้า วันเวลาบอกคุณค่าของคนได้ ผ่านร้อนเย็นอุปสรรคมามากมาย ความดีงามที่สร้างไว้มิมีเลือน ขออัญเชิญพระไตรรัตน์มาปกป้อง จงคุ้มครองให้มีสุขหาใครเหมือน เกียรติภูมิจะปรากฏเป็นหลักเรือน คอยย้ำเตือนตราตรึงตราบนิรันดร์
ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ครับสวัสดีครับผมคุณครูวิรศักดิ์พฤกษเทเวศครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษโรงเรียนโคกศรีพิทยาสรรค์ในโอกาสที่จะเกษียณอายุราชการในปีนี้นะครับผมเริ่มรับตำแหน่งข้าราชการครูเมื่อปี สองพันห้าร้อยสาม สิบหก วันที่ สาม กันยา สองพันห้าร้อยสามสิบหก ที่โรงเรียน สันติ วิทยาสรรพ์อำเภอผาขาวจังหวัดเลย หลังจากนั้นก็ย้ายมารับ ราชการ ที่โรงเรียนภูเวียงวิทยาคม ปัจจุบันเป็นข้าราชการครู โรงเรียนโคกสีพิทยาสรรพ์ ตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ปีนี้เกษียณอายุราชการ ก็อยากจะฝากข้อคิด กับ ลูกๆนักเรียนและ น้องๆข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ว่าการเป็นข้าราชการนั้นนะครับเป็นข้าในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับจะต้องทำงานต่างพระเนตรพระกรรณ ทำงานด้วยจิตใจที่มุ่งมั่น เพื่ออบรมสั่งสอนให้ลูกศิษย์ลูกหา ลูกของพี่น้องประชาชน เป็นคนดีและประสบผลสำเร็จ ในชีวิต ปีนี้ ถือว่าเป็นปี เฉลิมพระเกียรติ สมเด็จ พระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่เก้า ท่านมีพระชนมายุครบเก้าสิบ พรรษา เป็นปีที่ เป็นมหามงคล ในฐานะเป็นพระสงฆ์นิกรผู้หนึ่ง ก็ได้ปฏิบัติหน้าที่ ข้าราชการที่ดีเสมอมา จนวาระสุดท้ายของการรับราชการ ไม่มีอาชีพใด ที่ไม่มีระยะเวลาในการดำรงตำแหน่ง ในการปฏิบัติหน้าที่ ต้องมีสักวันหนึ่ง เราก็ต้องหมดวาระหมดหน้าที่ในการทำงานนะครับ หน้าที่ เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่เราได้รับ นะครับหัวโขนจากสังคมมาให้ปฏิบัติ แล้วเราก็หมด ก็ต้องถอดหัวโขน กลับไปใช้ชีวิตสามัญชนเหมือนเดิม จึงฝาก ข้อคิดต่างๆว่า สิ่งที่เกิดมานะครับ ในสังคมมนุษย์เรา มีเกิดขึ้น ตั้งอยู่แล้วก็ดับไป เป็นอนิจจัง หลายๆอย่าง ที่ดำเนินชีวิตมาในฐานะข้าราชการครู ก็ได้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความมุ่งมั่น เพื่อประโยชน์ของทางราชการตลอดเวลา สิ่งไหนที่ผ่านมา อาจจะเป็นสิ่งที่ ไม่ดีต่อเพื่อนร่วมงาน หรืออาจจะดีต่อเพื่อนร่วมงาน ก็ขอยกประโยชน์นั้น ให้กับ ท่านที่ได้ทำงานร่วมกันกับ กับผมมาตลอดระยะเวลาจนวาระสุดท้ายของการรับราชการ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า สิ่งที่ผ่านมานะครับคงจะเป็นประสบการณ์และเป็นบทเรียน ที่เราจะทำงานทางการศึกษาให้มีคุณภาพและประสิทธิภาพต่อไป ด้วยความมุ่งมั่นในฐานะเป็นข้าราชการเป็นข้าในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ก็จะปฏิบัติหน้าที่ จนวาระสุดท้ายของการรับราชการ เมื่อเกษียณไปแล้วก็จะไปทำหน้าที่ ของ สมาชิกครอบครัว ที่ดีตลอดไป หวังว่า คงมีโอกาสได้มา เยี่ยมเยือน กับลูกๆนักเรียนโคกศรีพิทยาสรรพ์และน้องๆลูกๆที่รับราชการอยู่โคกศรีพิทยาสรรพ์ในโอกาสต่อไปขอขอบคุณมากครับ
มือใครที่คอยปั้นดาวเติมแต่งให้ฟ้าแพรวพราวให้ดาวทุกดวงได้เปล่งประกาย เป็นดาวด้วยมือของใครคอยเป็นผู้สร้างผู้ให้โดย ไม่หวังสิ่งใด ตอบแทน เพียงดาวพบโคจรวิธี ได้เรียนรู้วิธีส่องแสงก็มีแรงให้ฝันปั้นดินก้อนใหม่ คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาเคล้าใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต
สวัสดีครับ ผมนายวิเชษฐ์ศรีทองคง ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนโคกศรีพิทยาสรรค์ วันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด เป็นวันแรกที่ผมมาปฏิบัติ หน้าที่ ครูที่โรงเรียนโคกศรีพิทยาสรรพ์ และจะเกษียณอายุราชการในวันที่ สามสิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รวมระยะเวลาที่ปฏิบัติงานที่โรงเรียนโคกศรีวิทยาสรรพ์ สามสิบเจ็ด ปี สี่ เดือน สิบสอง วัน ตลอดระยะเวลาที่ผมปฏิบัติงานอยู่ที่โรงเรียนแห่งนี้ ผมมีความสุขในการทำงาน เพราะที่นี่ มีชุมชน ที่ให้การสนับสนุนกับโรงเรียนเป็นอย่างดี มีผู้บริหารที่ดี มีเพื่อนร่วมงานที่ดี และมีลูกๆนักเรียนที่ดี สำหรับความภาคภูมิใจในการปฏิบัติหน้าที่ครูที่โรงเรียนแห่งนี้ตลอดระยะเวลา สามสิบเจ็ด ปี สิ่งที่ผมภาคภูมิใจมากที่สุดคือ ลูกศิษย์ที่จบจากสถาบันแห่งนี้เป็นคนดี มีทักษะชีวิตประกอบอาชีพสุจริต อยู่ในสังคมอย่างมีความสุข สุดท้ายนี้ผมขอขอบพระคุณผู้มีอุปการะคุณกับทางโรงเรียน ท่านผู้อำนวยการ เพื่อนร่วมงานและลูกๆนักเรียนทุกคนขอบคุณครับ
พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใครน้อใครเปรียบเปรยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้างถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทางมีใคร ไหนบ้างแนะนำแนวทางอย่างครู บุญเคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่านตั้งใจกราบกรานเคารพคุณท่าน กตัญญู โรคและภัยอย่ามาแผ่วพานคุณครู ขอกุศลผลบุญคำชูให้ครูมีสุขชั่วนิรันดรพระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใครน้อใครเปรียบเลยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้างถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทางมีใคร ไหนบ้างแนะนำแนวทางอย่างครู บุญเคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่าน ตั้งใจกราบกรานเคารพคุณท่าน กตัญญู โรคและภัยอย่ามาแผ่วพานคุณครู ขอกุศลผลบุญคำชูให้ครูมีสุขชั่ นิรันดร ให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร
สวัสดีครับ ผมนายอภิวัฒน์ศรีสงฆ์ ข้าราชการตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนโคกศรีวิทยาสรรค์ รับราชการครั้งแรกบรรจุครั้งแรกที่โรงเรียนวังไสขาววิทยา ในตำแหน่งครูสองระดับสอง อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลย ความประทับใจครั้งแรกที่ได้เป็นครูนะครับ ก็คือความภูมิใจที่ได้เป็นครู เนื่องจากว่าครูเป็นอาชีพที่มีเกียรติ เป็นอาชีพที่มีความรับผิดชอบต่อสังคมสูง ทำให้มีความภูมิใจในการที่ได้รับอาชีพครูเป็นอย่างยิ่งนะครับ ส่วนความภาคภูมิใจในความประทับใจสำหรับนักเรียนนั้น ก็คือ ได้เห็นนักเรียนที่ที่มีการพัฒนาทั้งทั้งด้านอารมณ์สังคมคุณธรรมจริยธรรม จากเยาวชนเป็นคนดีนั้น ก็ทำให้มีความสุขใจที่ได้พัฒนาเขาเหล่านั้นให้ไปสู่ความสำเร็จในอาชีพของเขา เมื่อเห็นเขาสำเร็จออกไปสู่สังคมแล้วก็มีความภูมิใจดีใจเป็นอย่างยิ่งครับ ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนร่วมงานผู้อำนวยการ ผู้บังคับบัญชาและเพื่อนร่วมงานทุกท่านอีกครั้งหนึ่งที่สนับสนุนให้ผมได้ทำงาน อย่างเต็มที่ สำหรับความประทับใจสำหรับนักเรียนนะครับ ก็เห็นเขาเจริญก้าวหน้าในการพัฒนาอาชีพของตนเองมีความมั่นคงต่ออาชีพแล้วเนื่องจากว่าเรา ให้ความรู้พัฒนาทางด้านคุณธรรมจริยธรรมแก่เขาแล้วก็รู้สึกดีใจที่เขาได้เจริญก้าวหน้าเป็นทรัพยากรบุคคลของชาติที่ดีในสังคมต่อไปนะครับ และต้องขอขอบคุณเพื่อนร่วมงานผู้อำนวยการที่ให้การสนับสนุนให้ผม ได้ทำหน้าที่อย่างสมบูรณ์แบบซึ่งผมก็ได้ทำหน้าที่อย่างสมบูรณ์แบบทาง อย่างเต็มความสามารถมาแล้วนะครับ และในวันนี้ก็ถึงวาระที่ต้องเกษียณอายุราชการตามคำร้องของวิธีทางราชการ ก็ต้องขอขอบคุณ ทุกท่านอีกครั้งหนึ่งครับสวัสดีครับ
ความภูมิใจไม่ได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มีพ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ
สูงที่สุด ของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ฉันภูมิใจที่ศิษย์ฉัน เป็นคนดี
สวัสดีครับ ผมนายถวิลแก้วบุรี ตำแหน่งช่างปูนสามโรงเรียนโคกศรีพิทยาสรรพ์ อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น ผมบรรจุครั้งแรกในวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ในตำแหน่งนักการภารโรง ต่อมาเงินเดือนถึงขีดสูงสุด ผมก็ไล่ขยับ ไปเป็นพนักงานบริการ จนถึงเงินเดือนถึงขีดสูงสุดอีก ผมก็ได้มีโอกาส ไปอบรมช่าง ที่สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดขอนแก่น จนได้รับใบประกาศนียบัตรช่างปูน ก็ได้รับการประเมินช่างปูน หนึ่ง สอง สาม จากสพม ยี่สิบห้า ขอนแก่น จนได้รับการแต่งตั้งในตำแหน่งช่างปูน หนึ่ง สอง สาม จากสพม ยี่สิบห้า ขอนแก่น โรงเรียนโคกศรีวิทยาสรรพ์ ในในระยะเวลา สามสิบสอง ปี สาม เดือน สิบหก วัน นับเป็นเวลาอันยาวนานพอสมควร ผมเลยไม่อยากเกษียณอายุราชการ เพราะว่าโรงเรียน เป็นที่ให้ความรักและความผูกพัน เป็นโรงเรียนเป็นแหล่งให้ที่อยู่ที่อาศัย สร้างรายได้ให้แก่ครอบครัวมาตลอด ด้วย คุณงามความดีของผม จนถึงวาระขั้นสุดท้ายของการทำงาน เกษียณคือ หกสิบ ปี เกษียณอายุราชการ สุดท้ายผมขอขอบพระคุณ ท่านผู้อำนวยการและคณะครูทุกท่าน โรงเรียนโคกศรีวิทยาสรรพ์ที่ให้เกียรติ ผมในการจัดงาน วันเกษียณอายุราชการในครั้งนี้ ผมขอขอบคุณครับ
เกษียณอายุ บรรลุภารกิจใหญ่ ยิ่งคิดยิ่งภาคภูมิใจ ก้าวสู่วัยพักผ่อนชีวิต จากจรจำลา น้ ตาหลั่งรินไหลปรี ชั่วชีวิตนี้ ไม่มีวันลืมเลือนไป ชั่วชีวิตหนึ่ง คิดถึงความหลังผ่านมา อกเอ่ยใครจะรู้ว่า วันเวลาเป็นเพื่อนปลอบใจ มาเยี่ยมมาเยือน อย่าเลือนอย่าร้างห่างไป ถึงอยู่แสนไกล ขอฝากดวงใจไม่ลืมนิรันดร์
ความในใจที่อยากจะบอกพ่อในวันที่พ่อเกษียณ ขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่พ่อมอบให้พวกหนู และ อบรมบ่มเพาะบอกสอนและเป็น ตัวอย่างที่ดีให้ลูกๆ พ่อ พ่อเป็นเหมือนร่มโพธิ์ร่มไทรที่ลูกๆสามารถปรึกษาและพูดได้ทุกเรื่อง ไม่ว่าจะเป็น เรื่องที่สุขหรือทุกข์ พ่อก็ยังให้คำปรึกษาและให้ อยู่ข้างๆ สอนให้เข้มแข็ง รู้จักอดทน ในการที่เจอสถานการณ์ต่างๆ ก็ขอให้พ่อสุขภาพร่างกายแข็งแรง ถึงพ่อจะเกษียณแล้วพวกหนูก็ยังรักและคิดถึงพ่อเหมือนเดิมนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสรยายุทธชัย เป็นตัวแทนของสภานักเรียนนะคะ วันนี้ก็จะมากล่าวความในใจกับคณะคุณครูที่จะเกษียณทุกท่านค่ะ ก็ขอบคุณที่คอยดูแลคอยเตือนคอยช่วยเหลือมา ตลอดแล้วก็ทุกเรื่อง แล้วก็ขอโทษที่ทำอะไรไม่ดีด้วยค่ะ แล้วก็จะรักและคิดถึงตลอดไปขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ก็วันนี้มีความในใจที่จะบอกคุณครูที่ เกษียณนะครับผมพวกผมก็มีความในใจที่อยากจะบอกว่า ขอบคุณสำหรับทุกอย่างนะครับ ขอบคุณความรู้ ขอบคุณที่อาจารย์ที่ เอ่ออบรมสั่งสอนคอยเป็นพ่อเป็นแม่คนที่สองให้กับเรานะครับผม ขอบคุณสำหรับทุกอย่างที่อาจารย์ได้มอบให้ ขอให้อาจารย์มีความสุขนะครับผมใน สิ่งต่างๆที่อาจารย์ทำนะครับผมในชีวิต ก็ พวกผมรักอาจารย์และเคารพอาจารย์ทุกๆท่านนะครับผม สำหรับ พวกผมก็ คิดถึงอาจารย์นะครับ อยากให้อาจารย์กลับมาสอนเหมือนเดิม แต่ก็คงเป็นไปไม่ได้ เพราะ อาจารย์ได้ หมดหน้าที่ในการสอนแล้วนะครับผมอาจารย์ก็วันนี้เป็นวันเกษียณ พวกผมก็ยินดีกับอาจารย์นะครับผมที่ ได้พักผ่อน ขอให้อาจารย์พักผ่อนอย่างเต็มที่ ขอให้ คลายเครียดกับการงานที่ได้สั่งสอนเด็กนักเรียนมานะครับ เป็นระยะเวลานาน วันนี้พวกผมก็ ไม่มีอะไรมากนะครับ ผมมีความในใจลึกๆที่อยากจะบอกอาจารย์ ว่าพวกผมรักและเคารพ อย่างสูง รักอาจารย์ทุกๆท่านนะครับ
ครับสำหรับผมก็ขอบคุณที่ คุณครูทั้งสามท่านนะครับ ได้อบรมสั่งสอนได้ให้มากกว่าความรู้ให้ทั้งประสบการณ์ชีวิต ให้ทั้งทักษะในการทำงาน ก็รู้สึกดีใจนะครับ ที่พวกท่านทั้งสี่ท่านก็จะได้ เกษียณได้พักผ่อนหลังจากนี้ครับ
ครับ ผมก็ จะขอบคุณ ที่ให้มอบให้ โอกาสพวกผม ในทุกอย่าง มอบความรู้ มอบประสบการณ์ชีวิต มอบสิ่งดีๆให้ตลอดระยะเวลา หก ปีที่ผ่านมานะครับ ก็ขอให้อาจารย์ ทุกท่าน มีความสุขตลอดไปครับ ขอบคุณครับ